ไลฟ์ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที การบริโภคยาสูบอาจ นำเข้มหัสวีออก เข้มหัสวี สูบบุหรี่ว่าซั่นว่า
อุโตเสื้อโลกปะ
มันเป็นควัน
ผมแปรงฟันนะไม่ได้สูบยา
มันเป็นควันอยู่ข้างบนมั้ง
ฮะ
ไฟมันเหมือนควัน ขอบคุณคุณปัทมานะครับ
เอา
เดี๋ยวแล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงยิ่งกว่ามึงอะไรงานอ่ะฮัลโหล ขี้เหรอเพื่อน
เอา
เพื่อนขี้เหรอ
เอา
อ๋อโอ้ยอาบน้ำอยู่ทำไมจอมันเล็กจังอะ เอ้าอะไรอะ
เอา
อาบน้ำอยู่เออนั่นแหละ เดี๋ยวผมทำยังไงเนี่ย ทำไมมันไม่เป็นคนละครึ่งมาเพื่อน
จักขวบน้ำอยู่
เอออาบไปด้วยอาบไปด้วยเรตติ้งจะมาดี
น้ำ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 
นั่นๆเย็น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 
เอาปากกาดีกว่าอาบน้ำอยู่ยังวะ
เออฮูแล้วว่าอาบน้ำอยู่
เขาสิเห็นหำ
ว้า บ่เห็นดอกถ้ากล้องไม่ตกอ่ะ เออนี่แหละ
โอ้ยกูกระสร้างรับมึงเนาะ
มึงกับตามมาเบิ่งกูเนาะอาบน้ำอยู่ก็ได้
ฮะ
อาบน้ำอยู่ก็มาเบิ่งกูเนาะ
เขาสิเห็นหำ
เออขอบคุณสร้อยทองนะครับ
โอ้ย กูกระสร้างมารับมึงทำเนาะ
ขอบคุณสร้อยเหม็นจากพี่เข้มด้วย
หามเลย เอาหัวเนี่ยเอาหัวเนี่ย
เออเอาไปจริงๆละ อาบไปเลย
เขาโอ้ย
<laughs> เออ พี่หล่อจังเลยอ่ะ ผมทำยังไง
เอา
ผมทำไงให้พี่มันคนละครึ่งอ่ะ
มึงต้องขอร่วมอันนี้ของรัฐบาลก่อน
อ๋อโครงการคนละครึ่ง ไม่ใช่คนละครึ่งจอ
อุ้ยเขาได้สิเห็นหำ
ไปใส่นี่มาดิ
ถ่ายละครตัว
ไปถ่ายละครบ่
เอออันไทยบ่ายสามคนน่ะ
โอ้ถ่ายบ่ายสามเอาให้เห็นหน้าหน่อยสิ
โอ้ยเทสตัวกันหมอ
เออเช็ดตัวให้แฟนๆดูหน่อย เอาทิมกันไปแล้ว
บ่ได้บ่ได้โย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 
เออเห็ดโมฮอคบ่
เออ
นี่อยู่วัดอะไรของก็เปิดเป็นวัด
ผมมีเนี่ยผมมีผมเนี่ยนะ
<laughs> ตัวเองอยากโมฮอคขึ้นกันเนาะ วัดนิมิตโพธิญาณครับ
อ๋อมันคือเป็นอันจังสี่ปะ
ผมเฮ็ด เดี๋ยว
หืม
ผมจะเลื่อนขั้นให้คุณแบบเป็นเท่าผมทำยังไง มันทำไม่ได้เหรอ
จากแล้ว
อันนี้มันเป็นจอเล็กจอใหญ่อะ
มันเป็นจอ ผมจะเอายาวไง
ผมเอ้า ไลฟ์ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที การบริโภคยาสูบอาจ นำเข้มหัสวีออกเข้มหัสวี สูบบุหรี่ว่าซั่นว่า
คุณโตเสื้อโลกปะ
มันเป็นควัน
ผมแปรงฟันนะไม่ได้สูบยา
มันเป็นควันอยู่ข้างบนมั้ง
ฮะ
ไฟมันเหมือนควัน
เนี่ย
เหมือนจะโดน
ปิดกั้นเหรอ
การบริโภคสารที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์นี้อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณว่างั้น
กูจะถือบล็อกอีกแล้วปะ
<laughs>
ก็ควรเลย
อะไรอ่ะอ่ะพี่ไปแต่งตัวก่อนไป โอเค เอาออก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 
เอ้ากูว่ากูสิถือบล็อกอีกแล้วปะ
10 นาทีเขาบอกแค่10 นาทีบอกแค่10 นาที อืมไปหาแต่งตัวไปถ่ายละครนะครับสู้ๆนะครับเพื่อน
เอ้า โอ้ได้เงินไปหลายหลายเฮ็ดไปทั่วทีบเนาะ TikTok นี่เนาะ
อืม โอเค